ดี เอฟ ซี นาล่าทางทางบ้านนะครับผม ที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมวันนี้ก็ขึ้นมาจับไร่จับสวนนะครับผมจับเฝ้าไฟกันนะครับผม ก่อไฟลามเข้าป่ากันนะครับผมก่อไฟเข้าสวนนะครับผม ดูลมนะครับ เอฟ ซี เนาะ ลมปีนี้บรรยากาศกันนะครับผมนี่นะครับ ก่อไฟเข้าสวนยางเล็กสวนยางน้อยนะครับเลยให้มัน เหลือมา ดูแลดูแลไล่ดูแลสวนนะครับก่อไฟเข้าสวนยางกันนะครับพี่น้อง หยอดน้ำกรดด้วยนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากซอนโจ้สายหลิวด้วยครับผมช่วยให้มาดูคลิปช่วยมาติดตามคลิปกันด้วยนะครับผม ให้มีรายได้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศก็อยู่ไร่อยู่สวนนี่ครับผมพี่น้องมาจอบไฟเฝ้าไฟกันนะครับผม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมฝากช่อง โจ้สายลุยด้วยครับผมอย่าลืมเข้ามาดูคลิปอย่าลืมเข้าติดตามคลิปกันด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับหยอดน้ำกดอยู่สวนยางกันนะครับพี่น้อง เอาหยอดน้ำกรดต่อกันนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับผมซ่อนโจ้สายลุยนะครับผมไม่ได้เลิกทำ ยูทูบ นะครับผมทำเหมือนเดิมนะครับผม คืนกันไลฟ์สดประมาณหกทุ่มนี้นะครับผมบรรยากาศกันนะครับผม ใกล้การงานฐานแล้วยามหนาวมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี เนาะ ยามหนาวมาเยือนใกล้งานฐานแล้วนะครับผม จอนน้องคนนะครับผมอยู่ไร่อยู่สวนนะครับอยู่ สวนยางนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศชีวิตประจำวันของโจ้สายลุยนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับห้ามมาดูคลิปห้ามมาติดตามคลิปด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนยางนี้ครับผมพี่น้องทำ ยูทูบ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับมาหยอดน้ำกดกันนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ เราอยู่สวนนะครับพี่น้องบรรยากาศกันนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับช่วยให้มาติดตามคลิปช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับผม คลิปเรียวไทม์สั้นๆนะครับผมให้โจ้มีรายได้กันด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับขอมาจบคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ